สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Creature Show ครั้งที่หนึ่งกันนะครับ ซึ่งต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนนะครับผมว่านี่จะเป็นช่วงใหม่ล่าสุดของช่องผมเลยนะ โดยที่ว่าผมนะครับจะทำคลิปเกี่ยวกับการเอาตัวละครต่างๆในเกม Roblox Map Creature of Sonaria มาโชว์กันนั่นเอง โดยที่ว่าจะมีผลงานจากน้องๆหลายๆท่านนะครับผมเอามาโชว์กันในลักษณะที่เป็นเหมือนกับงานโปสเตอร์โชว์นั่นเองนะ ผมก็ขออนุญาตเรียกเป็น Creature Show ก็แล้วกันนะ เป็นการเอาตัวละครต่างๆ มาโชว์ให้ดูกันนะ ซึ่งก็แต่ละคนก็จะมีไอเดียแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าแต่ละคนจะมีการตกแต่งแล้วก็ทำสีแบบไหนกันบ้างนั่นเอง ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปวิดีโอแรกเนาะก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างแล้วก็อาจจะดูแปลกๆไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนนะที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันต่อเลยนะครับผม let's go และตัวละครตัวแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูกันนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Moluna นั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นผลงานฝีมือจากน้องเอ๋ยนั่นเองนะครับผมก็จะมาในลักษณะที่เป็นธีมแบบนี้เลยนะครับผมนะสีดำสีขาวนะจะมีความลักษณะที่เหมือนกับตัวละครจากเทพนิยายนะจะอารมณ์เหมือนกับตัวละครที่เป็นเหมือนพระจันทร์นั่นเองนะครับผมนะเหมือนกับตัวละครตอนกลางคืนเห็นไหมก็จะมีเป็นลักษณะพระจันทร์แบบนี้เลยนะครับผมซึ่งสีสันนะครับก็จะมาลักษณะประมาณนี้ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งตัวละครนะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นม้าผสมกับมังกรแหละนะครับก็จะมีปีกลักษณะประมาณนี้เลยนะโอ้โหสีสันดูดีมากเลยมีสีดำตัดกับขาวอย่างนี้อ่าดำเข้มดำอ่อนนะครับก็จะมีเป็นจุดอย่างนี้นะครับสีเหลืองแต้มไปตามร่างกายเลยนั่นเองแล้วก็หางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ้าวโหดูมุมนี้สวยมากนี่นะครับผมประมาณนี้เลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับผมเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวละครที่อยู่กลางคืนอ่ะเนาะแล้วก็หน้าตาครับผมดวงตาสีแดงอร่ามอย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ไหนเขาลองกด K ดูซิจะเป็นยังไงกันบ้างปึ๊บอ่ะลองดูซิกด Z กันหน่อยไม่ใช่กด K นี่ครับผมโอ้โหม้าพยศครับผมโอ้โหดูครับผมกลางปีกอย่างนี้โอ้โหโคตรสวยเลยนะครับผมการตกแต่งสีของเขาเนี่ยใช้ได้นะครับผมตัวแรกนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Moluna นั่นเองนะครับมาต่อกันในตัวที่สองนะครับทุกคนตัวละครตัวนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Bazelii นั่นเองนะครับก็ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ผลงานตัวนี้เป็นผลงานของสไปโนนิกนั่นเองก็จะมาในธีมเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าร่างกายของมันนะครับจะมีเป็นพื้นฐานที่เป็นสีขาวแล้วก็จะตัดกับสีน้ำเงินแบบนี้พร้อมกับสีเขียวแล้วก็สีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับผมโดยรวมแล้วถือว่าทำมาเท่มากๆเลยนะครับผมการลงสีแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมชอบนะเนี่ยนะครับคือเป็นการเล่นสีนะแล้วก็จะมีสีเขียวตรงนี้เหมือนจะเป็นทางด้านของดวงตาหรือเปล่านะครับผมที่มีเป็นจุดๆตามร่างกายแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฟันสีดำครับผมตาสีแบบเขียวมิ้นท์นั่นเองนะครับทุกคนมาพร้อมกับหัวกะโหลกที่มีการตัดในด้านของสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วก็สีเขียวโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยอ่ะให้เขาลองกดท่า Z กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงอ่ะกด Z กด Z ไปหน่อยปึ๊บโอเคโอ้โห นี่เหมือนตอนกด Z ครับทุกคนเป็นการโอ้โหคำรามออกมานะครับแล้วก็สยาปีกครับผมกลางซะแบบโคตรกว้างเลยนะแล้วก็ดู detail ปีกดิ detail ดีมากเลยนี่ประมาณนี้นะครับผมการลงสีของเจ้าตัวละครตัวนี้โอ้โหแจ่มแมวแล้วก็หางของมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อ่าโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันต่อครับผม let's go และตัวละครต่อไปนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Aolenus นั่นเองนะครับผมตัวละครนกเหยี่ยวนกอินทรีหรือนกอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับผมในเกมนี้ซึ่งจะเป็นผลงานจากทางด้านของบล็อกโกทีวีนั่นเองนะครับผมเขาก็จะมาในธีมที่เป็นนกอินทรีนะครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะโอ้โหก็ถือว่าไอเดียสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับผมที่เอานกอินทรีนะครับผมมาเป็นต้นแบบในการที่จะสร้างสรรค์สีแบบนี้ออกมาโดยที่ว่าตัวละครของมันนะครับจะมีเป็นสีดำอย่างนี้ทั้งตัวเลยนะแล้วก็จะมีหัวสีขาวแบบนี้นะครับเป็นขนเนาะแล้วก็ปากก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้เลยโอ้โหซึ่งดูดีมากๆเลยนะคือถอดแบบมาจากสัตว์ในชีวิตจริงเลยก็ว่าได้นะครับนี่โอ้โหเล่นกับแสงหน่อยนะครับรู้สึกว่าน่าจะ glimmer ด้วยไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่ข้างหลังครับผมโอ้โหเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีขาที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองอ่าตามในชีวิตจริงเลยแหละอ่ะเดี๋ยวให้เขาลองกด Z ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง ฟึบโอ้โหนี่ครับผมสยาปีกโอ้โห เท่จัดนกอินทรีของแท้ผมบอกเลยจังหวะนี้โอ้โหนี่ตอนกลางคืนครับผมกลางคืนพอดีโอ้โหนี่คือสีเนต้าของกลางคืนนะครับมันก็จะเรืองแสงนิดหน่อยประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมนะสำหรับไอเดียการทำสีของตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับและตัวละครต่อมานะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Oxytalis นั่นเองนะครับผมตัวละครวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นทางด้านของเนโกะนั่นเองนะครับที่เป็นเจ้าของนะก็คงจะมาในธีมให้เหมือนกับเจ้าโรสไบโอเลนเต้นั่นเองนะครับที่ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นดอกกุหลาบสีแดงๆนั่นเองแล้วก็ตัวจะเป็นทางด้านสีเขียวดำๆแบบนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหสวยมากๆนะครับทุกคนนี่ดูครับผมการตกแต่งนะครับจะมาธีมแบบมืดๆหน่อยนะครับตัวดำๆแล้วก็จะมีเป็นดำเข้มๆนะตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นเขียวเข้มอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัดกับสีแดงซึ่งดูแล้วเข้ากันดีนะ นี่แล้วก็หางประมาณนี้เลยครับผมมีเป็นหนามแดงๆอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวผมชอบที่สุดคือจะเป็นหน้าตานะนี่หน้าตานี้จะเป็นสีขาวตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีการเล่นเฉดสีด้วยอย่างนี้เลยว้าวสวยมากๆเลยนะครับผมมาอารมณ์แบบตัวกินพืชแหละนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะนี่ตัวกินพืชเรียกตัวกินพืชบอกว่า <laughs> อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เขาลองกด Z ดูหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บนี่ครับผมโอ้โหเป็นการขู่ครับผมโอ้ยนี่ โหเท่มากเป็นไงดูสีตรงพุงครับผมนี่มีการเหมือนกับห้อยอะไรสักอย่างด้วยนะครับผมสีแดงประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตรงมือก็มีอย่างนี้เลยนี่โอ้ยเท่นะครับตัวนี้เท่เลยสวยมาก และมาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Boreal Warden นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ผลงานตัวนี้เป็นผลงานของอาร์ตี้นะครับผมจะมาในธีมที่เป็นธีมของ Rainbow หรือว่าสีรุ้งนะครับผมโอ้โหซึ่งตัวละครตัวนี้นะก็จะมีพื้นฐานแหละเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งเลยนะที่ตัดตามร่างกายแบบนี้ก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูหน้าหน่อยสิโอ้โห ตรงหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตาสีฟ้าแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเขาหรืออะไรสักอย่างตรงนี้นะครับที่มันลอยๆเนี่ยสีแดงม่วงชมพูประมาณนี้เลยนี่แล้วก็ร่างกายก็คือจะเป็นทางด้านของสีดำตัดกับม่วงอย่างนี้นะครับเออแต่ก็ดูสังเกตดีๆนะครับว่ามีหลายสีหลายเฉดสีเหมือนกันนะครับที่เราสามารถจะเห็นได้กับตัวละครตัวนี้แต่ว่าถ้าดูเผินๆนะครับผมก็คือจะอารมณ์แบบ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ก็สวยนะเนี่ยดูดิสวยป่ะทุกคน สวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแล้วตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับทุกคน อ่าประมาณนี้เลยนะนี่แล้วก็ให้ให้เขาลองกด Z ดูหน่อยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะดูสินี่ครับผมตอนกด Z ครับผมนี่เป็นการคูโอ้โหดูโอ้ยดูหาง นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ไม่ธรรมดาเลยโคตรสวยเลยนะครับทุกคนเนี่ยโอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Creature Show ครั้งหนึ่งในวันนี้ก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าสวยทุกตัวเลยแหละนะผมชอบทุกตัวเลยนะครับใครที่เห็นยังไงและชอบตัวไหนมากที่สุดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะโชว์ผลงานแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้หรือว่าติดต่อมาใน Discord ของผมได้เลยนะครับผมก็ประกาศรับสมัครคนโชว์อยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ